ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้า ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ เรามาเริ่มที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6465 สุรินทร์ 10,000 ถึง 10,800 บาทต่อตัน โคราช 10,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 9,900 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 9,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6465 นครสวรรค์ 7,600 ถึง 7,900 บาทต่อตัน พิจิตร 7,700 ถึง 7,900 บาทต่อตัน พิษณุโลก 7,500 ถึง 7,900 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน อยุธยา 8,000 ถึง 8,100 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6465 สุพรรณบุรี 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน ชัยนาท 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน อ่างทอง 9,500 ถึง 9,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 ขอนแก่น 8,500 ถึง 9,300 บาทต่อตัน อุดรธานี 8,200 ถึง 9,000 บาทต่อตัน สกลนคร 8,500 ถึง 8,600 บาทต่อตัน หมายเหตุข้าวเปลือกณความชื้น 15% จ้าขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้โทรสายด่วน 1569 ได้เลย หรือพี่ๆน้องๆสามารถที่จะแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดได้เลยค่ะว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดเราราคาค่อนข้างต่ำเหลือเกินเหมือนถูกเอาเปรียบ ก็ติดต่อโทรไปสอบถามโทรไปแจ้ง สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย